สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้แม่เหมียวจะมากินข้าวค่ะทุกคน แจ่วค่ะ แจ่ว วันนี้เรายังไม่ได้ไปไหนนะคะ ส่งงานสตรีมด้วยคลิปกินค่ะ เพิ่นว่าคลิปกินกะเพิ่นนำส่งดีอยู่ กะคือเฮาเฮ็ดอิหยังชีวิตประจำวัน เฮาก็สามารถเฮ็ดงานส่งไปนำได้เนาะค่ะเนาะ มากินข้าวกับแม่เหมียวค่ะ ตำแจ่วแซ่บๆ มื้อนี้กินกับปลาแห้งค่ะ แล้วก็ผักสดหลังบ้านนะคะ ดอกอัญชัน งามๆ ดอกอัญชันงามๆ แซ่บค่ะ แม่เหมียวมักกินแจ่ว ตำแจ่ว กินแจ่วกับผักสดค่ะ แซ่บ ผักหลังบ้าน กรอบๆ เลยค่ะ แม่โน่กินข้าวหลาย หอมปลาแห้งค่ะ กินข้าวคุยแจ่ว แซ่บ ก็ปลูกเองเลยค่ะ อันนี้เป็นคะน้า คะน้าหลังบ้านค่ะ ผักห่อแจ่ว พริกเน้นๆ อย่างนี้เลยนะคะ ผักห่อแจ่ว แซ่บหลายค่ะ ผักสด กรอบมาก นี่ไม่มีดอกแล้ว ทำสุดท้าย เดี๋ยวลองแซ่บๆ นะคะ แซ่บหลายค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ กินเสร็จแล้วก็จะตบท้ายด้วยผลไม้ มะเขือเทศค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย